เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมนะคุณอยู่ผมฟอสเซ่กับเกม Angel the Devil ภาคที่สองบทที่สาม part ที่สองนั่นเองนะครับผม มาแล้วเริ่มเลยจาก part ที่แล้วเราได้สู้กับดีโอจนชนะนะง่ายไปหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นำประตูทางออกจากคุกนรกมา เจ้านี่สินะประตูมิติที่ว่าน่ะเห็นด้วย คิดว่าน่าใช่นะคะเอาล่ะเรามาใช้พลังพูดทำลายประตูนี้กันเถอะ ทั้งสามคนต่างใช้พลังพูดออกมาแล้วโจมตีใส่ประตูมิติ คามาเอล ราฟาเอล เอเรม ตอบรับราฟาเอล เอลนาเทล พลังของนักสาวโจมตีใส่ประตูจนพังและโลกคุกต่างที่กำลังจะพังอย่างช้าๆณโลกภายนอกหลังจากที่โนวาโดนจับไปสี่ชั่วโมง แนะนำตัวละครเทพธิดาผมสีเขียวเบลเทพธิดาผมสีม่วงเนปจูนเทพธิดาผมขาวโนวาเทพธิดาผมสีฟ้าบลังน่าจะรู้กันหมดแล้วคนที่เล่น Hyper Dimension Neptunia หรือคนที่ดูมานะ ร่างกายฉันไม่ไหวแล้ว นี่โนวาฉันบอกให้หนีไปได้ไงถึงกลับมาล่ะ ก็ฉันพาผู้กล้ามาช่วยแล้วไงแล้วแล้วแล้วคุณผู้กล้าที่ว่าล่ะโดนจับในคุกต่างประเทศแล้วนะว่ากันนะเธอนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆเลยไงให้ผู้กล้าโดนจับแบบนั้นล่ะก็เรื่องมันยาวนะ โธ่แบบนี้ก็ช่วยโลกไม่ได้สิ ทำไมจอมมารถึงไม่ฆ่าพวกเราไปเลยนะ แถมยังดูพลังพวกเราไปเรื่อยๆแบบนี้ด้วย สักพัก พลังของเทพธิดาก็หมดลงทำให้คืนสภาพเป็นร่างปกติ พลังของพวกเรามัน โดนดูดจนหมดแล้วสินะคะ ไม่รู้นะตั้งใจทำอะไรแต่ดูเหมือนว่าจะเอาพลังของเรามาทำอะไรสักอย่างเพื่อเซตโลกให้กลับเป็นแบบเดิมนะถ้าเกิดมันทำได้ก็โลกของเราต้องจบสิ้นแน่ ตอนที่สู้กับหมอนั่น ตอนที่สู้กันหมอนั่นไม่ยอมโจมตีฉันมาตรงๆนะเหมือนออมมืออยู่เลย ออมมืองั้นเหรอ เหมือนว่าโจมตีฉันไม่ให้บาดเจ็บน้อยที่สุดนะ ทำไมต้องทำแบบนั้นกันด้วยนะ นะท่านคะพลังของเทพธิดาโดนหมดหมดแล้วค่ะ ดีมากท่านนี้แล้วก็สามารถ reset โลกได้แล้ว ต้องใช้พลังของผู้ปีศาจด้วยเหรอคะ นึกว่าจะเอาแต่พลังผู้กล้าอย่างเดียวสิอีก พลังของผู้กล้าทั้งสองเมื่อรวมกันจะเกิดพลังที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าร่างกายของฉันจะรับไม่ได้เอาการที่ใช้พลังที่สมบูรณ์ได้โดยไม่มีผลข้างเคียงจำเป็นต้องใช้พลังของเทพธิดาด้วย พลังของผู้กล้าคือ king และพลังของเทพธิดาคือ queen มีถ้ามีแค่ king กับ king กับ king พลังมันจะหักล้างกันเองจนไม่สามารถที่จะรับพลังไว้ได้ มีที่มาแบบนี้เองเหรอเนี่ย แต่ถ้าว่าก็เกิดประตูมิติขึ้นบนท้องฟ้า จะมาอะไรนะดูเหมือนจะมากันแล้วสินะ ใช้เวลาตั้งสี่ชั่วโมงเลยเนี่ยกว่าจะออกมาได้หืมพวกเธอกำลังหมายถึงอะไรอยู่กันแน่ เนฟเกียร์เรียกอาวุธขึ้นมาแล้วชี้ไปทางจอมมาร ศัตรูของท่านกำลังมาไงล่ะคะ อย่าบอกนะว่าเจ้าผู้กล้าออกมาได้แล้วกันเหรอ ใช่แล้วล่ะถึงเวลาตายของท่านแล้วค่ะท่านจอมมาร ทั้งคู่พุ่งใส่ทั้งคู่พุ่งโจมตีใส่จอมมารตอนที่ไม่ได้ตั้งตัวจนกระเด็นไปไกล นี่เธอคิดจะหักหลังฉันกันเหรอ การเล่นละครเป็นลูกน้องแกเดี๋ยวมันก็สนุกดีอยู่หรอกนะ ใช่แล้วคุณน่ะโดนพวกเราหลอกแต่แรกนะรู้ไหม ฮะพวกแกพูดเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจเลยเจ้าแม่มดนั่นก็อยู่กับฉันตั้งแต่ อยู่โลกหลักของฉันแล้วนี่อ๋อถ้าเจ๊แม่มดนั่นฉันใช้พลังเปลี่ยนให้เป็นกบแล้วเหยียบตายห่าไปแล้ว งั้นเนมเกียร์ก็ไม่โดนแล้วสมองเหรอ ฉันไม่ใช่เนมเกียร์สักหน่อยเดี๋ยวแสดงตัวจริงของพวกเราให้ดู เกิดแสงสว่างแสบตาล่างของตัวเกิดขึ้นก็คือนั่นไงกูว่าแล้ว ร่างที่แท้จริงถูกเปิดเผยจอมมารถึงกันตกใจมาก นี่มันบ้าเลยเนี่ยพวกแกได้โดนคุณมิส่งไปที่ต่างโลกหมดแล้วนี่ นั่นนี่มันหลอกง่ายจริงเลยนะ นั่นเป็นแผนสำหรับการจับแกตั้งแต่แรกแล้วกันล่ะ ย้อนกลับไปก่อนนั้นนั้น นี่คุณโอริกามิดิฉันขอความร่วมมือหน่อยได้ไหมคะ ดิฉันเป็นผู้จัดต่างมิติที่จะมาจากโลกที่คุณชิโดตาย โลกที่คุณชิโดตาย คือไม่ไงว่าเป็นผู้จัดต่างมิติที่มาจากโลกที่ชิโดตายนะ ฉันจะปกป้องโลกแห่งนี้ให้คุณชิโดรอด ชิโดตายงั้นเหรอมันเกิดอะไรขึ้นในโลกของเธอ โลกของดิฉันโดนจอมมารโจมตีค่ะและคุณชิโดก็ตายจากการต่อสู้ดิฉันเคยหลอกเขาโลกเป็นลูกน้องของจอมมารเพื่อมาที่โลกแห่งนี้และคิดแผนการรับมือไงล่ะคะ กูเกลียดลายเส้นภาคสามมากเลย เรื่องแบบนั้นฉันจะเชื่อใจเธอได้เหรอขนาดเธอยังเป็นลูกน้องจอมมารฉันไม่เชื่อใจใครง่ายๆหรอกนะ มีอะไรทำให้ฉันเชื่อใจเธอได้ไหม ดิฉันสามารถปลูกพลังของคุณให้ตื่นขึ้นและแข็งแกร่งกว่านี้ได้นะคะ เพื่อเป็นพลังที่สุดยอดสำหรับการต่อกรจอมมารดิฉัน ปลูกพลังแบบไหนกันล่ะ ตอนนี้คุณกำลังต้องการพลังที่ยิ่งใหญ่สำหรับการฆ่าผู้อยู่สินะคะ ทำไมถึงรู้อ่ะหรือว่าโลกของเธอฉันก็ทำแบบนั้น ใช่ค่ะอดีตของคุณคิดว่าพูดฆ่าพ่อแม่ของตัวเองตั้งแต่เด็กเลยแค่พูดใช่ไหมล่ะคะดังนั้นดิฉันมีคำตอบให้คุณค่ะคนที่ฆ่าพ่อแม่ไม่ใช่พูดตอนไหนเลย หมายความว่าไงกันแน่ ก่อนที่ฉันจะบอกเรื่องนั้นจะรับปากก่อนไหมคะว่าจะร่วมมือกับดิฉันเพราะถ้าบอกไปพลังที่แท้จริงของคุณก็จะตื่นขึ้นดังนั้นดิฉันจะต้องมั่นใจก่อน ก็ได้ฉันจะร่วมมือแผนว่าไงบ้าง แผนของฉันก็แผนก็คือหลังจากที่ดิฉันบอกเรื่องนั้นไปแล้วคุณก็จะเกิดการวิบัติและทำลายเมืองยังไงล่ะคะ และแน่นอนว่าการเล่นละครเพื่อตบตาจะมาดิฉันทำลายโลกของคุณ และดิฉันก็จะส่งทั้งทั้งคุณชิโดและคุณผู้ที่เหลือไปโลกของจอมมารที่เพื่อทำการต่อสู้ ดิฉันไม่รู้หรอกนะโลกที่พวกลูกน้องจอมมารคนอื่นจะกำจัดพวกเธอไปหรือเปล่า แต่มันก็คุ้มค่าที่พวกเธอจะจะใช้จำนวนเข้าต่อกรกับจอมมารค่ะ ดิฉันจะใช้คุณให้คุณจิโดไปตามผู้กล้ามาอีกแรงแบบนั้นน่าจะสามารถล้มจอมมารได้ และฉันที่เกิดการพลิกผันในคาสติจะเป็นไรต่อ ดิฉันก็จะใช้กระสุนที่ทำให้คุณได้สติกลับขึ้นมาแล้วส่งกลับไปตามไปที่หลังค่ะ เพื่อความปลอดภัยแล้วไม่ควรปะทะกันตรงๆคุณควรจะร่วมมือกับคุณนัตสึมินะคะ จะให้จะให้ใช้พลังเด็กนั่นแปลงกายสินะ ใช่แล้วค่ะ <laughs> เราจะทำการใช้แผนซ้อนแผนเพื่อตบตาจอมมาร นั่นเอง ถ้าแผนนี้ไปได้สวยพวกเราจะต้องชนะจอมแน่นอน เรื่องราวก็เป็นแบบนี้แหละตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะจำกัดแก เดี๋ยวฉันจะคอยสนับสนุนเอง ซาตาน ฮาเนล ทั้งสองเรียกจอมมารและทูตสวรรค์ออกมามันคืออาวุธของผู้นั่นเอง คิดจะล้มฉันคนเดียวเหรอ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อจะโดนแผนโง่ๆพวกเธอหลอกเอาได้แบบนี้ ฉันคงไม่ต้องลงมือหรอกนะดาร์คซากิจัดการเจ้าพวกนี้ซะ เสียใจนะยายนั่นไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก ใช่แล้ว เพราะกำลังโดนเนฟเกียร์ถ่วงเวลาอยู่ไงล่ะ ชิพวกแกทำให้แผนของฉันเสียหมดเลยนะเดี๋ยวฉันจะกำจัดพวกแกหายไปพร้อมกับจักรวาลเลยณทางฝั่งของเนฟเกียร์ อะไรกันเดินเข้าไปขนาดที่แท้ๆทำไมอยู่ลุกขึ้นไม่ได้อีกล่ะ ฉันจะปกป้องโลกของฉันเองจะถ่วงเวลาคุณเอาไว้จนกว่าทุกคนจะออกมาชิจะบอกแล้วประตูนั้นเปิดขึ้นมาเพราะยายเลนโดจัดการแล้วน่ะบ้าจริง ฉันจะไม่ยอมให้คุณผ่านไปไหนสักก้าวเดียว สภาพแบบนั้นจะไปทำอะไรได้ เดี๋ยวฉันจะส่งไปลงนรกจริงๆเลยแล้วกัน อืม แต่ไปอีกด้านหนึ่งพวกเนจุง ก็กำลังโดนพวกน้องสาวช่วยไว้ ยูริปลอดภัยกันนี่ปลอดภัยกันเหรอ ลอมแรมก็ด้วยพวกเธอยังไม่ตายเหรอนี่ดีใจจัง แน่นอนอยู่แล้วค่ะนี่เป็นแผนพวกเราร่วมมือกับคุณพูดค่ะ ใช่แล้วค่ะในที่สุดก็ช่วยพวกพี่ได้ ถึงจะใช้เวลาตั้งสี่ชั่วโมงแต่ก็ช่วยทุกคนออกมาได้ แล้วเนฟเกียร์ไปไหนล่ะตอนนี้ไปสู้กับดาร์ซากิเพื่อถ่วงเวลาพวกเราอยู่ค่ะ พวกเด็กๆรุ่นใหม่ในคิดแผนการอนาคต โอ้ ไม่อ่านแล้วกันนะตรงนี้ไม่อ่านนะไม่อ่านนะ โอ้โห สอสอสาวสวยถุย นี่พูดอะไรกันอยู่นะมันไม่เกี่ยวกับเกมเลยนะใช่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเกมเลย ไม่ไม่เกี่ยวกับเกมละกูก็จะเสี่ยงโดน เอฟ บี ไอ อีกรอบหนึ่ง อะไรเมื่อกี้ตัวว่าพูดหมายถึงประเทศที่ผู้นำชื่อไปอยู่ อ๋อ อือหือ เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยมาไงวะไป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 เปลี่ยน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  โว้ยก็บอกไงจะพูดถึงเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาเกมไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนชาร์จที่หนึ่งนะมึงเอ้ยยังไม่เข็ดอีกเหรอ <laughs> เอาเป็นว่าเรารีบไปสมทบกับคนอื่นกันเถอะค่ะ ตัดไปทางเนฟเกียร์ที่ต่อสู้กับดาซากิจนถึงขีดจำกัด แม้หมดสภาพแล้วหรอไม่เก่งเหมือนที่ปากเมื่อกี้เลยเหรอ ยังไม่แพ้หรอก และดาซากิก็กระทืบไปที่ท้องเนฟเกียร์อย่างแรง ร้องดังๆอีกสิ ยิ่งเกิดจากความสิ้นหวังมาเท่าไหร่ฉันยิ่งแข็งแกร่ง เนฟเกียร์เริ่มร้องไม่ออกด้วยความเจ็บปวดอะไรกันหมดสนุกแล้วแฮะทั้งนั้นก็ฆ่าเลยแล้วกัน ขณะที่ดาซากิจะฆ่าเนฟเกียร์ก็มีดาบใหญ่พุ่งออกมาจากประตูมิติมาปักตรงหน้าดาซากิทำให้เธอถอยหลังออกห่างไป ดาบเล่มนี้มันใครกันน่ะ ชื่อของฉันคืออิสกาฮิโร่ก็แค่เด็กหนุ่มมปลายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนั่นแหละ งั้นมึงเอาไปเลยธีมนี้ เออ นี่ แกมันแกมันคนที่เลนจับขังไว้ในตอนนั้นนี่ ใช่ เธอรีบหนีไปซะเนฟเกียร์ตรงนี้ฉันจัดการเอง ขอบคุณมากนะคะ เนฟเกียร์ก็ค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วเดินจากไป คิดแต่ว่าแกจะชนะฉันได้ ตอนนี้ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนละพลังของฉันได้มาจากเนปจูนทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น เก่งแต่ปากเท่านั้นแหละเอาแต่โม้ไปเรื่อย เอาชนะฉันได้ก่อนค่อยพูดเถอะ ดาซากิเรียกดาบเทพธิดามาขึ้นมา พลังของมันสามารถแหวกดาวได้เลย ได้งั้นฉันจะเป่าเธอด้วยพลังสูงสุดของฉันเองซันเดอร์ฟอน พาเวลเฮลิม ชิโร่เรียกดาบที่ทรงพลังที่สุดออกมามันคือดาบขั้นสุดยอดของซันเดอร์ฟอนนั่นเอง จงแหวกทุกอย่างและกลืนกินทุกสิ่งซะดาบแห่งความมืด ทั้งคู่ ปล่อยพลังเข้าปะทะกันอย่างรุนแรงมากๆจนโลกของเนปจูนสั่นไหวแผ่นดินเริ่มแยกออกมันกำลังพังทลาย จงหายไปซะเถอะ พลังของทั้งสองได้ต้านกันไปมาอย่างไม่มีใครยอมใครชิโร่พยายามดันกลับไปเรื่อยๆด้วยพลังทั้งหมดที่เขามีแต่ก็ยังโดนกลับมาด้วยพลังที่รุนแรงกว่าหน่อยฉันจะมาแพ้ตรงนี้ไม่ได้ต้องปกป้องทุกคนให้ได้ อะไรกัน พลังของทั้งสองคนหักล้างกันจะทำให้ดาวเริ่ม จะทำให้จะทำให้ดาวเริ่มเกิดการระเบิดขึ้นยากหน้าจงดูร่างเทพธิดาของฉันให้ดี เชียนี่ร่างอะไรวะ ดาสกิเริ่มแปลงร่างเป็นเทพธิดาที่มีพลังมากกว่าปกติ ยังเหลือพลังอยู่อย่างนั้นเหรอ เหลือเวลาอีกห้านาทีก่อนที่ดาวดวงนี้จะระเบิดพวกแกไม่มีทางรอดแน่ ตอนนี้ดาบเล่มใหญ่ที่ชิโร่ใช้นั้นแตกสลายไปหมดแล้ว หลังจากหลังจากปะทะกันเมื่อกี้ทำให้เขาไม่มีพลังเหลือพอที่จะสร้างมันขึ้นมาดี จงดับ ไปซะ พร้อมกับโลกแห่งเทพธิดานี้พลังไม่เลย ออโรราทันเดอร์แอคแท็กอันนี้มันท่าของเซนเซย่าเนี่ย ดัสกิที่ยิงปืนใหญ่ ที่สามารถทำลายดาวได้ทั้ง ดวงพุ่งมาหาชิโดบ้าเอ้ย ถ้าหลบไม่หวังดาวดวงนี้ระเบิดแน่อย่าโกงไปสิชิโดยกมือขวาขึ้นเธอแล้วยิงพลังออกไปซะ เสียงของน้องโจนอีกโลกหนึ่งก็เหรอแต่ว่าฉันไม่มีพลังแล้วนะ พลังที่ฉันมอบให้นายไม่ได้มีแค่นี้สักหน่อยนะ พลังที่แท้จริงของนายไม่ ไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่อาวุธเหรอนายเป็นเทพแห่งการใช้ทูตสวรรค์หรือไงไม่จำเป็นต้องมีมันก็ได้นายมีทูตสวรรค์ที่แข็งแกร่ง กว่านั้นอยู่ในมือแล้วนะยื่นมือออกมาด้วยความมั่นใจเลยอ่าเข้าใจแล้วฉันจะนำพลังกลับไปด้วยพลังด้วยพลังของฉันเอง ตะโกนชื่อทูตสวรรค์แห่งพระเจ้าออกมาซะ จะลบทุกสิ่งออกจากซะไอซอฟเออร์ พลังของทั้งสองพุ่งปะทะกันอีกครั้งและพลังรุนแรงมาก ทั้งทั้งคู่เลย โหพื้นรอบข้างพังทลายจนเกิดลาวาเต็มไปหมดอะไรกันเนี่ยแกพลังขนาดนี้มาจากไหน นี่ไม่ใช่พลังของฉันคนเดียวแต่เป็นพลังของเนปจูนแล้วก็ทุกๆคนด้วย พลังมิตรภาพบ้าบออะไรกันไร้สาระคูดาลัง พลังที่ดันกลับไปหาชิโดจนชิโดถอยหลังกลับไปเกือบจะล้ม โถ่ขนาดเราใช้พลังขนาดนั้นยังกลับมาได้อีกเหรอ จงเชื่อมั่นในตัวเองซะ ในพลังของควีนอยู่ไม่มีทางแพ้หรอกพลังของควีนงั้นเหรอ ดันกลับไปเลยชิโดคุง ทำไมแกถึงเข้ามาขวางในเยนจูนบ้าเอ้ยฉันจะตายกันเหรอไม่ ไอ้เหี้ยตายก็ตายโง่มากนะพลังถูกดับไปกับดัสซากิจนเกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น พลังของมันทำลายและกวาดพื้นโลกหายไปเป็นจำนวนมาก ตัดไปที่ด้านจอมารต่อสู้ก็พูดอยู่ หมดสภาพกันแล้วสินะเจ้าพวกภูต พลังของฉันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ผลเลย ไม่ได้แค่นี้อีกเหรอ ฉันเบื่อที่ยืดเกมออกไปอีกแล้วฉันจะลงมือชิงพลังของบุก้ามาเองก่อนที่จะฆ่าพวกแกก่อนอื่นก็ฆ่าพวกแกก่อนเลยละกัน จอมารชิงดาบไปที่มนนัสึมิแล้วฟันดาบอย่างนั้นแต่ทว่า หยุดนะ วิชาได้พุ่งเข้ามาฟันหน้ากากของจอมารแตก ฮะ ทำได้ไปเร็วในที่สุดก็มาถึงนี่จนได้นะ แกเองเหรอตัวฉันจากโลกหลักอะหน้าตาดูไม่เหมือนฉันเท่าไหร่นะ ก็แน่แล้วสิไม่มีทางที่โลกหลักกับโลกคู่ขนานจะเหมือนกันแบบหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์หรอกนะ เซมปาเซนต่อ ขอเข้าไปเลยเลยกันแกคิดจะ reset โลกนี้เพื่ออะไรกัน ก็เพื่อเอาคนรักของฉันกลับคืนมากันล่ะหมายถึงอาสึนะกันเหรออาสึนะโทษทีนะโลกของฉันไม่มีคนชื่อนั้น ต่างกันสุดๆเลยแฮะถ้าที่นายมีพลังขนาดนั้นทำไมไม่ช่วยชีวิตคนรักของนายเลยล่ะถ้าทำได้ก็ไม่ลำบากมาที่โลกของแกหรอกส่งพลังของผู้กล้ามาซะถ้าตอบว่าไม่อ่ะ ก็คงต้องใช้พลังเท่านั้นแหละ เฮ้ย เพลงนี้ไม่ได้เว้ย มันต้องเปิดนี่ อืมต้องเพลง Devil May Cry ไซโตะได้เรียกพลังของผู้กล้าขึ้นมาพลังสุดๆ พลังผู้กล้ากันเหรอ คิดถึงจังเลยนะไอ้พลังแบบนี้ ตาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองด้วยไม่เคยเห็นมาก่อน พลังของผู้กล้าสามารถเอาไปใช้ได้หลายอย่าง ถ้าแกเอาไปใช้เป็นพลังของจอมมาร ฉันก็จะก้าวข้ามพลังนั้นโดยใช้พลังผู้กล้าที่ถูกต้องเพื่อล้มแกเอง อืม นี่ไอ้เพลง Devil May Cry คนแฟนคลับต้องรู้ <laughs> โทษทีไม่อินขนาดนั้น แต่อินกับเพลงนะ ทั้งสองคนได้ได้เบ่งพลังปะทะกันอย่างดุเดือด ช่างเป็นพลังที่สุดยอดกันทั้งคู่ เงียบกันทำไมวะ ต่างคนต่างเงียบแล้วยืนจ้องหน้ากันแบบนั้น คือพลังปะทะกันอย่างหักล้าง เป็นสัญชาตญาณของการต่อสู้ วิชาดาบมาถล่มโลกาปานวาลีรูปแบบที่สาม วิชาดาบความเร็วประกายแสง เฮ้ยไม่เอาจะฟัง Devil May Cry เออ นี่แหละ วิชาดาบความเร็วประกายแสง ปาอัศนีบาตรูปแบบที่หนึ่ง ฟ้าผ่าชั่วพริบตา
なんだ、空気が揺れる。雷の呼吸、一の型。霹靂一閃。六連。
ดาบทั้งสองฟันปะทะอย่างดุเดือด พื้นรอบข้างแถวนั้นแตกละเอียด ชิเจอนี่หน่อย Starburst Stream อ่อนหัด Starburst Stream มันต้อง Star Platinum ซาวารุโดไม่ใช่เหรอ ดาบปะทะกันอย่างต่อเนื่องดูเหมือนว่าพลังของทั้งสองจะสูสีกันมาก ไม่ว่าไซโตะจะใช้วิชาดาบอะไรจอมมารก็รับได้หมดกูขอ save ไปก่อนโอเค เองแค่นั้นมาเดี๋ยวไม่มีใคร วิชาดาบของเราใช้ไม่ได้ผลก็จะดีเหรอ ฉันก็คือแก และแกก็คือฉัน ไม่ว่าจะเป็นวิชาดาบแบบไหน ก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ถ้างั้นต้องใช้ท่าที่แกไม่น่าจะไม่รู้ พลังของก้ามันใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกนะ จอมมารพุ่งเข้าไปหาไซโตะอย่างระยะประชิดแล้วฟันใส่ไซโตะอย่างแรง อ่า เรียกดาบเล่มใหม่สิ นี่ ถ้าใช้วิชาดาบของฉัน เฮ้ย ไม่เอาจะฟัง Devil May Cry เออแค่นั้นแหละ ถ้าวิชาดาบของฉันจะไม่ได้ผลก็ขอยืมท่าคนอื่นมาใช้ก่อนแล้วกัน ขอยืมพลังแล้ว ไอสัตว์ไม่อ่านแล้วกัน ไม่อ่านแล้วกันนะไอ้ท่านี้เป็นอะไรกันเนี่ย ดาบของไซโตะพุ่งใส่โจมตีโจมตีรัวทำให้จอมมารได้แต่ป้องกัน เอาไปอีก โอ้โห ถ้ามันเฮี้ยมากใครมันเขียนบทวะกูอยากรู้จริงๆเลย ใครมันเขียนบทวะ เย็ด <laughs> โอเคโอเคเปิดเพลงต่อเปิดเพลงต่อ จอมมารได้ปล่อยพลังสุดๆออกมาแล้วโจมตีสวนกับไซไซโตะพลังกันแน่เนี่ย โอ้
さよならは言えたの。ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
กูไม่โดนชาร์จอีกนะคงไม่โดนชาร์จนะ คิดว่าใช้ดาบโง่ๆพันนั้นจะเข้าฟันฉันเนี่ยแรงเยอะเป็นบ้าเลย จะแสดงเห็นพลังที่เหนือกว่าให้ดูวิชาดาบมาร Blaster Blade จอมมาร โจมตีใส่ไซโตะจนแขนขาดเลือดกระจายแขนของฉัน มันจบแล้วล่ะเจ้าผู้กล้า ยังหรอกวิชาดาบประกายแสง Starburst Slash ปาน ปานวารีรูปแบบที่หนึ่ง
全集中、水の呼吸。一の型。
ไซโตะใช้วิชาดาบด้วยพลังที่เหลืออยู่โจมตีความเร็วเหลือเชื่อขนาดจอมมารยังมองไม่ทันทำให้โดน จอมมารจนบาดเจ็บโอ้โห อ่า บ้าน่ะความเร็วขนาดนี้มันเป็นไปได้ยังไงกัน คือ ไซโตะล้มลงจองกองเลือดอย่างหมดแรงดูเหมือนว่าการโจมตีเมื่อกี้จะใช้พลังเกือบทั้งหมดในการฟันไป ทำให้ตกใจซะได้ที่แท้ก็แค่ฟลุกโจมตีโดนนี่เอง บ้าเอ้ยฉันจะมาแพ้ตรงนี้งั้นเหรอ ขอรับพลังของผู้กล้าไปละ เจ้ามาใช้มือแทงเข้าไปที่อกของไซโตะแล้วดึงพลังออกมา สุดยอดเลยนี่แหละพลังของผู้กล้าที่เป็นคิงเมื่อทั้งสามมารวมกันคิงควีนคิงก็จะกลายเป็นสุดยอดพลังที่สามารถสร้างโลกหรือ reset โลกได้ อารมณ์เหมือน Made in Heaven ใช่ไหม เนี่ยคือพลังของพระเจ้า <laughs> ฉันกลายเป็นพระเจ้าไปแล้วเป็นบัตรหรือผู้ชี่อะ แบบตัดต่อหน้าหรือว่าเปลี่ยนเนี่ยเป็นบัตรหรือผู้ชี่ไปเลยเออน่าจะได้อยู่ จอมมารเอาพลังของผู้กล้าใส่อกตัวเองจนเกิดพลังมหาศาล และทำให้ร่างกายของจอมมารเปลี่ยนไป <laughs> สุดยอดไปเลยพลังขนาดนี้สามารถสร้างโลกได้ตามแต่ชอบเราก่อนนั้นในจูนฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละ แก ผู้กล้าอย่างแกมันก็แค่เครื่องมือของฉันนั่นแหละ ที่แกทำอยู่นะมันทำให้จูนเจ็บปวดวะคนรักของแกเขาไม่ต้องการแบบนี้หรอกหุบปากซะแกจะไปเข้าใจอะไรถ้าฆ่าอาสนะไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะแกได้เข้าใจความรู้สึกของฉันที่เสียคนรักไปไงล่ะ หยุดนะถ้าแกทำลายอาสนะฉันจะไม่ยกโทษให้แกแน่ หมดเวลาสั่งเสียละลาก่อนเจ้าผู้กล้า ไซโตะรีบหนีไปเร็ว โจทาโร่ ดิฉันเตรียมประตูว้าเสร็จแล้วค่ะ ดีมากคุรุมิ รีพาไซโตะกับทุกคนหนีซะเดี๋ยวฉันจะหยุดมันเอง เฮ้ยนั่นจะบ้าเหรอเจ้านั่นเป็นพระเจ้าไปแล้วนะ เชื่อมือฉันเถอะ คุรุมิลากไซโตะไปที แล้วไซโตะก็โดนคุรุมิลากไปกับพื้น โอ้โห นี่แกคิดที่มันอยู่ข้าวพวกนี้กันเหรอดูถูกกันจังเลยนะ สำหรับแกน่ะ ฉันขอเวลาสักสิบวิก็เกินพอแล้วเฮ้อทำให้ข้าโมโหจนได้นะจงหายพร้อมกับดาวดวงนี้เถอะ ยาเรยาเร ดัสเซสตาร์เป็นซาวเวอร์ดูปุ๊บ จอมมารโจมตีใส่พื้นโลกจนสุดแรงเกิดระเบิดครั้งใหญ่ แรงระเบิดทำให้ดาวเนปจูนแตกสลายแล้วพวกไซโตะจะหนีรอดได้หรือเปล่าหรือว่าจะตายพร้อมกับ การระเบิดของดาวดวงนี้ไปแล้วณทางฝั่งโลกต่างมิติที่หนึ่งเวลาตีสี่หลังจากที่โลกเนปจูนระเบิด อาสนะฝันร้ายถึงเรื่องของไซโตะที่ระเบิดไปพร้อมกับดาวมันเป็นฝันที่สมจริงมากๆมันทำให้เธออดเป็นห่วงไม่ได้ ไซโตะคุง จะปลอดภัยหรือเปล่านะทำไมเราถึงฝันแบบนี้ได้กันนะขอร้องละอย่าเป็นอะไรเลยนะ โลกของเนปจูนในปัจจุบันไม่เหลือสิ่งมีชีวิตแล้วจะมาหายไปไหนกันแน่หรือว่ากำลังมุ่งหน้าไปยังโลกเพื่อฆ่าชนะตามที่บอกกันนะ จบบทที่สามเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค ขอบคุณสำหรับที่ติดตาม Angel Devil The Neptunia ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Cyberpunk เจ็ดสิบเจ็ด กับ เอ่อ Call of Duty Black Ops Cold War กันต่อเลยเนาะไหนๆเราก็ปิดการจอมาละมาเต็มที่ทั้งนั้นก็เจอกันใหม่ในเกมหน้าครับสำหรับนี้ลาไปก่อน See you again bye bye ทุกคน